สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ ก็สัญญาณของสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน วันนี้ส่งท้ายเดือนเก่านะคะ ตุลาคม สัญญาณการเปลี่ยนแปลง Connection จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Teacher Purpose Connection การเชื่อมโยงพลังงานของคุณสะท้อนถึง Spiritual Journey ในตอนนี้เวลานี้นะคะสำหรับเหมือนการเติบโตความเป็นผู้นำความสำเร็จ แล้วก็ guideline จาก Intuition ของคุณ คุณมี Intuition คุณมีบางสิ่งที่อยู่ภายในใจของตัวเอง ที่กำลังเชื่อมโยงกับความรัก เชื่อมโยงกับ Angel แล้วก็ Spirit Family ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าพลังงานของคุณกำลังเข้าถึงสิ่งที่คุณตามหาเข้าลึกไปสู่ความสงบภายในตัวเอง เหมือนเติบโตมากขึ้น แล้วก็การเชื่อมโยงนั้นเป็นเป็นพลังงานการเชื่อมโยงของความรักที่ลึกซึ้งด้วยเช่นกันกับความรัก Connection Commitment Soul Contract Partnership ไกด์ที่มาจาก Angel ภายในตัวตนของคุณเชื่อในตัวตนของคุณนะคะ คุณกำลังเดินไปยังเป้าหมายความสำเร็จแล้วก็การเติบโตในทิศทางของ Spiritual Journey ด้วยเช่นกัน สวยงามมาก ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะ อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Divine Universe ต้องการจะบอกอะไรกับทุกๆคน ว้าว สวยงามมากๆ Ace of Pentacles นะคะ คุณกำลังโชคดี ได้ยินแบบนั้นว่าคุณกำลังโชคดี Two of Cups คุณกำลังโชคดีของความ รัก ความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลง โชคดีในทางความสำเร็จใน ชีวิต คุณกำลังเปลี่ยนตัวเองไปสู่ Ten of Pentacles สู่ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ แล้วก็การเติบโตมากๆ Six of Wands นะคะ เหมือนกับว่า Ace of Pentacles เกิดขึ้นใบแรกเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังเติบโตไปสู่โอกาสในในการงานความสำเร็จ แล้วก็โอกาสในทิศทางใหม่ๆของการเปลี่ยนแปลงระดับ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีการเติบโตมากขึ้นในงาน ขยับขยายและเติบโตในความสำเร็จที่มากกว่าเดิมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ การได้เป็นผู้นำหรือว่าระดับผู้นำหรือการได้ success เหมือนเดินตามขั้นบันไดตามสเต็ปของชีวิตเลยนะคะ เพราะนี่คือสัญญาณของสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะมีโอกาสงานเข้ามา จะมีโชคดีเกี่ยวกับ ชีวิตเข้ามานะคะ โชคดีที่รู้สึกว่าอยู่ๆก็มา หรือรอคอยมานานแล้วยังไม่เจอสักทีแล้วก็เจอนะคะ คุณกำลังได้เจอกับความรักความผูกพันนะคะกำลังได้ commitment นะคะ commitment พบเจอความรักที่ลึกซึ้งและโรแมนติก จากใครบางคนที่เป็นคู่แท้เป็นความรักเป็นความผูกพันของคุณ คุณกำลังได้เดินทางได้โยกย้ายไปสู่สิ่งใหม่ คุณกำลังเจริญรุ่งเรืองมากๆนะคะ ต้องบอกว่า พลังงานที่ออกมาคือดีมากและดีมากสุดๆ เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ เพราะว่าคุณรอมานานมากแล้วนะคะ คุณอดทนรอคอย กับสิ่งที่เสียใจแล้วก็ผิดหวังต่างๆนานามากมาย คุณกำลังได้พบรักได้พบเจอกับคำว่าความสำเร็จความสุขความลึกซึ้งของความรักความโรแมนติก คุณกำลังได้ เปลี่ยนบางอย่างภายในของตัวคุณเองไปสู่ระดับที่ลึกซึ้งเป็น new chapter ของคุณในความรักหรือว่าในชีวิตใหม่ แล้วก็ความสุขในด้านของการเงินความสำเร็จในด้านของการงานการเงิน เติบโต การงานเติบโตนะคะเรียกได้ว่านี่คือความสำเร็จและก็ชัยชนะ ความสุขการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะหลายทิศทางมากๆไม่ว่าจะเป็น ทั้ง การได้รับ ยกย่องนะคะจากผู้คนรอบข้างบริวารนะคะสิ่งที่ทำแล้วก็ งานของคุณที่กำลังรอคอยจะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานการเติบโต ได้สามารถที่จะแบบว่าเป็นที่โดดเด่นนะคะในในใน จุดนั้น เช่นอาจจะแบบว่าคุณอาจจะเข้าแข่งขันสอบเข้าแข่งขันอะไรก็ตามแต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่รู้สึกว่าได้ตำแหน่งนั้นมาได้งานนั้นมานะคะ ได้จุดเปลี่ยนชีวิตไปสู่ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองมากๆ ทั้งงานทั้งทรัพย์สินทั้งการเงินมากๆเลย แล้วก็คุณพร้อมแล้วที่จะได้สละโสดนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ข่าวดีกำลังจะมาหาคุณ ข่าวดีความสุขการงานการเงินแล้วก็การเติบโตความรักสวยงามมากๆ การเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย เชื่อได้ว่าคุณกำลังรอคอยสีสันแห่งความสุขรอรอคอยแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าเดิม Ten of Cups เกิดขึ้น คุณกำลังรอคอยสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขที่สุด คุณกำลังถูกเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสุขพลังงานที่ ที่ไม่เคยได้ ได้สัมผัสมาก่อนนะคะ เหมือนเหมือนกับว่า The High Priestess จงเชื่อจงเชื่อในพลังงานของคุณ The High Priestess อะไรบางอย่างที่ที่คุณเจอมาในอดีตที่เจ็บปวดหรือเสียใจ มันผ่านพ้นมาแล้วนะคะ และในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นก็มีอะไรที่เราจะต้องเผชิญกับสิ่งสิ่งนั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของหลายอย่างโลกบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลายเรื่องหลายราวจริงๆ ความวุ่นวายต่างๆนานามากมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือการ concentrate นะคะทุกคน แล้วก็ในการวางแผนด้วย ไม่ใช่ที่จะเกิดขึ้นง่ายๆเลยนะคะ เกิดขึ้นโดยที่ทำมาแล้ว คิดแล้ว วางแผนแล้ว อดทนแล้ว รอคอยแล้ว แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้ว ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมา เสียใจแล้ว เสียใจอีก สิ่งนั้นคือจะทำให้คุณประสบความสำเร็จมากๆ และมากที่สุดเลย เพราะคุณคู่ควรในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆนะคะ สิ่งที่พยายามสร้างมากำลังจะประสบความสำเร็จด้วยฝีไม้ลายมือของคุณ King of Wands นะคะ ด้วยความสามารถ ด้วยความเชื่อมั่น และก็มั่นใจ แล้วก็ความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างของการวิเคราะห์ การวางแผนวิสัยทัศน์ ความฉลาดเฉลียวนะคะ ของ King of Wands คือไฟแห่งพลังไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ มีคือความเป็นผู้นำนะคะ จะมีอะไรบางสิ่งที่คาดการณ์หรือเชื่อใน intuition ของความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้ได้งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ การลงทุนใหม่ๆ แล้วก็การเติบโตในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินแน่นอน แล้วเรียกได้ว่าครอบครัวความรักก็ได้มาจากความ ความผูกพันที่รอคอยจริงๆนะคะ ไม่ได้ความรักมาง่ายๆนะคะ ได้มาจากการที่บังเอิญเจอหรือว่าช่วงจังหวะชีวิตชีวิตที่แบบว่า success ระดับหนึ่งหรือมีความสุขและ flow เบาสบายจริงๆ ทำให้คุณได้พบเจอเขาหรือเธอคนนั้น เพราะเป็นพลังงานเหมือนกับเป็นมันเป็นความเชื่อแล้วก็ความหวังที่เข้ามานะ คุณอาจจะเห็นสายรุ้งนะคะ เห็นรุ้งกินน้ำ เห็นสายสัญญาณจากเออร์ไซบางอย่างที่เข้ามาเป็นพลังงานแห่งความเชื่อความสุขแล้วก็ความหวังทำให้คุณพบเจอพบรัก หรือทำให้คุณได้รู้สึกว่าได้รู้สึกถึงบรรยากาศหรือการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนจากเดิมๆที่เคยรู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจหรืออะไรก่อนนั้นรู้สึกมันโฟลว์ขึ้นเบาสบายมากขึ้น เพราะฉะนั้นฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ ฟังเสียงเป้าหมายของคุณ ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ก็ตามนะคะ คุณกำลัง คุณกำลัง เหมือน เหมือนเรามี มีสองตัวตนนะคะ ทั้งความคิดอีกคิดอีกแบบหนึ่ง ความรู้สึกคือรู้สึกอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ความคิดอะไรบางอย่างนั้น เป็นกับดักทำให้เราอาจจะไม่ไปไหนนะคะ ไม่กล้ากังวล แต่เชื่อในสัญชาตญาณและค่อยๆ ค่อยๆเดิน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ค่อยๆที่จะตัดสินใจ ค่อยๆที่จะอดทนกับตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังอดทนกับการเผชิญหน้า กับอุปสรรค เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง เพื่อสร้าง ความสำเร็จ เพื่อสร้างการเติบโตในชีวิตนะคะ ไปสู่ King of Pentacles ไปสู่ราชาแห่งการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อุดมสมบูรณ์มีความสุขแล้วก็เติบโตมากๆเลย Knight of Cups ให้หัวใจไกด์คุณ ให้หัวใจบอกคุณในสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย สิ่งที่สำคัญคือ The High Priestess คุณต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เชื่อหัวใจตัวตนของคุณ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอะใจ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ต้องการ หรือเป็นสิ่งที่ไม่ดี ตัดออกไปและถอยออกมานะคะ King of Cups แล้วก็ Six of Cups ใครบางคนจะหวนกลับมาหาคุณ เร็วๆนี้ มีสายสัญญาณบอกว่ามีใครคิดถึงคุณรู้สึกถึงคุณ มากกับความรัก เพราะว่าเป็น Soul Connection การรอคอยของใครบางคนที่รู้สึกรอ มานานแสนนานแล้วเหมือนกับ บางอย่างเป็นในเรื่องราวของ การหวนกลับมาจริงๆนะคะ Six of Cups Judgment ความจริงบางอย่างจะปรากฏเกิดขึ้น ความจริงสิ่งที่ทำไว้จะเกิดขึ้น คุณจะได้ตัดสินใจ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่ทิศทางที่ดีกว่าของชีวิต นี่คือพลังงานสัญญาณใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จ ที่มีคุณค่าที่ได้มากกว่าเดิม เพราะ สิ่งนี้กำลังสะท้อนให้คุณได้เชื่อมั่นใน Higher Self ของคุณ ใน Angel ของคุณ ใน Connection ของคุณ จะมี Connection ใหม่ๆเข้ามาหาคุณ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นกับคุณ จะมีการเติบโตที่แบบเป็น เป็นสิ่งที่ท้าทายมากเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ใน ในงาน ในเรื่องของการเงิน ในการเดินทาง อาจจะไปสู่ในการเดินทางต่างประเทศด้วย ว่าขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน Special Guidance คุณมีนางฟ้าที่ไกด์ให้คุณอยู่นะคะ คุณถูกปกป้อง คุณได้รับพร เหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโชคดีมาก News is on the way ข่าวดีกำลังบินมาหาคุณค่ะ Opportunity นะคะ are waiting for you โอกาสรอคุณอยู่ค่ะ Stepping into a new experience คุณกำลังก้าวไปสู่ประสบการณ์ใหม่ และก็ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังปกป้องตัวเองนะคะ มีขอบเขตในตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็เดินเส้นทางชีวิตไปสู่สายสีเขียวของคุณ เวลความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ เงินกำลังจะมานะคะ Unicorns use your unicorns ใช้สัญชาตญาณของคุณเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจแล้วก็การเดินทางบางอย่างเมื่อเอะใจหรือว่ารู้สึกอะไร ขอคำตอบให้กับทุกๆคน No need to worry ค่ะ ไม่ต้องกังวลใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น การสื่อสารจะดีขึ้น การสื่อสารจะเคลียร์ สถานการณ์จะดีขึ้น unlikely ไม่เป็นอย่างที่เราคาดการณ์ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาตามในสิ่งที่เราทำไว้ Don't stop อย่าหยุดค่ะ ยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จ to the new direction ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมา ตามหัวใจที่เราต้องการ listen to your intuition อย่างที่บอกว่าต้องฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ไม่อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า คุณอาจจะได้ตัดสินใจหรือว่า take action อะไรบางอย่าง หรือกำลังลุยกับอะไรบางอย่างของตัวเอง หรือถึงเวลาที่คุณจะได้แบบหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของการหาข้อมูล การฟื้นตัว แล้วก็ปรับปรุงเรื่องสุขภาพด่วนนะคะทุกคน สวยงามมากๆ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ